กับคนที่ชายชุดขาวตัวใหญ่ๆสูงๆอะ แล้วพอดีไปเจองูแกก็พูดกับงูงูก็เลยให้เลขมาครับ
อ๋อ
ศูนย์ห้าแปด
หางเดียว
หางเดียวครับ
โอ้
เขาบอกอันนี้เขาบอกเลขเลยครับ
คือคือไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยบอกเลขเลย
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปติดตามกับหนุ่มฝันแม่นที่แอดมินของเราบอกว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้ถูกต้องอยู่ได้ครับท่านผู้ชมแต่แปลบ่ได้แต่ว่าถึงกระนั้นเพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่ครับถึงว่าจะมีบ่หลายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นได้โชคได้ลาภอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่างวดที่ผ่านมาแปลว่ามีผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าผู้หญิงสามคน พาเพิ่นไปเอารางวัลที่หนึ่งกับคนขายลอตเตอรี่ ครับผมแต่ว่าไปแล้วเพิ่นก็บอกแค่เลขแปดตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าท่านใดคิดออกโอ้มันก็เป็นแปดสามนะครับท่านผู้ชมเนาะมียิ่งสามคนไปเอาลอตเตอรี่แต่เพิ่นบอกแค่เลขแปดตัวเดียว ครับผมมาฟังผู้เที่ยงเว้ากอาจจะบ่ได้ชัดเจนทอแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะอำเภออุทุมพร บ่บอกหลายแบห่างครับผมท่านผู้ชมไปเลยครับไปติดตามไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับไปฟังจากปากแอดมินของเฮาว่า ตัวเลขงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้มาแนวใด แล้วงวดนี้ ได้มาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องหรือยังแต่ว่าได้ยินข่าวดีว่าหนุ่มฝันแม่นฝันแล้วครับงวดนี้ฝันแล้วได้สามตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม แฟนช่องสตาร์ดาหรือว่าไอสตาร์ชานะไอสตาร์ chanel แน่นอนครับผมเนาะ ครับผมไปครับผมออกระยะห่างเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภออุทุมพร ไปติดตามกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษครับผมก็คือช่องบ้าวที่หนุ่มอีสานใต้เนาะครับเนาะจะพาท่านผู้ชมไปติดตามไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
มาตามนะครับหนุ่มฟันแม่นนะครับหนองพ่นนะครับหนุ่มฟันแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ เพิ่นฝันแม่นอยู่นะครับอืมฝันแม่นอยู่แต่ว่าอ่าสองคนเฮานี่ครับแปลบ่แปลบ่ได้นะครับแปลบ่ถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เลยผิดนะครับก็เลยมาตามอีกงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้แล้ว นะครับเพิ่นฝันงวดที่ผ่านมานะครับฝันว่ามียิ่งสามคน พาเพิ่นไปเอารางวัลที่หนึ่ง เอ่ออันเฮาก็เลยเอ่อกลับมาเนี่ยเพิ่นให้เลขแปดตัวเดียวว่าซั่น นะครับก็เลยไปแปลเอาอีกบาทเลขทีที่เพื่อนพาไปนะครับอืมนะครับน้องพลนะครับ สวัสดีครับน้องพลครับเอ่อเดี๋ยวเขาบอกกันเนาะเอ่อให้ผมไต่เตือนก่อนนะครับ นี่เป็นอ่าปูสวงนะครับที่ทางวัดนะครับ เพิ่นเอามาเนาะนะครับ ก็แอดก็สิได้ทำความเคารพเพิ่นก่อนนะครับถึงผู้ชมเนาะ นะครับ แอดไวหลวงพ่อท่านใจแล้วนะครับ ว่าท่านได้ไหวปูสวงนะครับสาธุปูสวงเทวดาแห่งโชคลาภ เอามื่อนี้ผมบ่าวที่นะครับได้มาขออนุญาตถ่ายทำ นะครับเอ่อขอตัวเลขกับน้องพ้นนะครับจังไดกะขอสามโตว ตรงๆเด้อลุงปู่เอ้ย นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเว้ากับน้องพลเนาะนะครับว่างวดนี้นะครับเพิ่นฝันยังไงได้เลขตัวไหนเนาะนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอยู่วัดก็เห็นพระธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
<laughs> บ่ได้เว้าบ่ได้เกี่ยวกับพระนะครับ
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้นะครับผมอยู่กับน้องพลนะครับหนุ่มฝันแม่นเนาะนะครับ โอ้เสียดายไหมน้องพล
เสียดายครับ
งวดที่ผ่านมา
ครับผม
ฝันว่าไงนะ
อ่างวดก่อนนะ
อ่างวดที่ผ่านมาเนี่ย
งวดที่ผ่านมาฝันว่าได้ไปเอามีคนแก่สามคน
อ่า
พาผมไปเอาเลขที่บ้านที่ยายที่ขายลอตเตอรี่อ่ะ
อ่าอ่า
ก็พาผมไปไปเอารางวัลที่หนึ่งมา
ครับ
ครับมาพอมาถึงวัด แกก่อนจะแกจะไปจากผมอ่ะแกบอกว่าอย่าลืมแปดนะ
แต่เลขเลขไม่ได้
เลขไม่ได้แต่ได้แปดตัวเดียว
เออแต่ก่อนที่แกจะไปบอกว่าแปดตัวเดียว
ใช่ครับ
เออ
แต่คนที่พาผมไปเนี่ยสามคน
ผู้หญิงน่ะสามคน
ใช่ชุดขาวสามคนครับ
ใส่ชุดขาวขาวสามคน
ใช่ครับ
อืม รวมเป็นสี่กับเรา
ใช่ผมก็เลยผมก็เลยเอาบ้านเลขที่แม่ใส่
เออ
ครับ
ก็เลยเอ่อสามคนนั้นบอกว่าอย่าลืมแปดนะ
ครับ
แปดอะไรเราเราหาหาที่จับไม่ได้
ใช่ใช่
เออแปดอะไรวะก็เลยโทรไปถามอ่าบ้านเลขที่ของคนที่ที่ที่ผู้หญิงพาเราไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ผู้หญิงพาไปเป็น
บ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
<laughs> ใช่
เราก็เลยเอาแปดเจ็ด
ใช่ครับ
ลืมไปว่าผู้หญิงสามคน
ใช่
โอ้แทนที่เราน่าจะถูกทางแล้วนะเนาะ
ครับแต่แต่แต่ผมก็ถูกร้อยหนึ่ง
เออถูกอยู่
ครับร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่ง
ครับครับ
อืม เออเราก็น่าจะจับแปดแปดสามแปดสี่
ครับ
ผู้หญิงสามคนก็
<laughs>
เห็นเห็นแล้วเนาะ
ใช่ใช่เห็น
แต่ น้องบนในฝันแม่น แต่ว่าเราแปลผิดไปเองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เออเราเราแปลแปลผิดไปเอง
แล้วผมแปลผมแปลผิดเองอ่ะ
เออเราเอาสองหางก็ไม่น่าเกลียดนะงวดเมื่อกี้เนาะ
ใช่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 
แปดเจ็ดกับแปดสาม
สามใช่ใช่
แล้วก็แปดสี่สามหางนี่
ใช่
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โทษใครไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
เออโทษโทษเราแปลแบบ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ละเอียดเนาะ
ครับครับ
เออฉะนั้นมางวดนี้นะครับ ผมก็เลยได้มาตามน้องพลอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะเอ่อเผื่อว่าแนวทางที่น้องน้องพลฝันนะครับ อาจจะ งวดที่สี่เนี่ยอาจจะเข้าเนาะแต่ว่าฝันเนี่ยได้ทุกงวด
ครับ
แต่เรายังแปลไม่ได้เนาะ
ครับ
นะครับอืมก็อยากถามต่อเลยว่าน้องพลงวดนี้ฝันว่ายังไงครับ
พอดี <coughs> ผมนอนวัดวันวันวัน วันกี่วันมาแล้วมาประมาณ ประมาณวันพระใหญ่แล้วผมจำไม่ได้ครับ
อ๋อวันพระใหญ่
ครับ ครับประมาณนั้นทำไมหลัง
ก็เจ็ดแปดวันแล้วเนาะอันนี้มัน
ใช่ใช่
วันพระแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับตอนนี้ผมก็
อ่า
<coughs> คนแก่มีคนแก่คนหนึ่ง อ่าใช้ชุดขาวพาผมไป อ่าเส้นบ้านกระดึ บ้านกระดึบ้าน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 ผือพัฒนา ในฝันนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็แกก็พาผมไปแล้วก็มีหมวกปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนเต็มถนนเลยตัวใหญ่เท่าไอ้เท่าขาเท่าแขนนะผมก็จับใส่ถุงปุ๋ยก็จับใส่ถุงปุ๋ยก็แบก แบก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 ไปก็ไปกับแกพอดีไปตรงนั้นตรงตรงนั้นผมจำได้อยู่แล้วก็มีงูใหญ่อะตัวใหญ่มากเลยครับเท่าเท่านี้ละมั้ง
อืม อืม
เท่าเท่านี้แหละครับ
งูเท่า
เท่านี้นี่
เท่าเท่ารอบเท่าอะอะไรเนี่ย
หลอก นี่แหละ
รอบใหญ่เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วพอดีชุดคนชุดขาวเขาก็เลยบอกกับเขาถามกันแล้วงูงูงูตัวนั้นเขาก็บอกเลขว่าให้ให้ซื้อหวยเอาศูนย์ห้าแปด งูตัวใหญ่นะ
งูตัวใหญ่พูดได้
ใช่ใช่
ในในฝันนั่น
ใช่ใช่ครับ
ให้ซื้อเอาศูนย์ห้าแปด
ใช่ครับ
ฝันเห็นปลา งูนี่มันมันกินปลาไหม
ไม่ได้กินครับเขาบอกเลขเฉยๆครับ
อ๋องูเนี่ยคือเราเดิน ขี่รถไป
ไม่ใช่เดินไปครับอยากครับ
เออเดินไปไปเจอปลา
ปลาแล้วก็จับใส่ถุงปุ๋ยได้เต็มถุงปุ๋ยแล้วก็แบกไปกับกับกับคนที่ชายชุดขาวตัวใหญ่ๆสูงๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วพอดีไปเจองูแกก็พูดกับงูงูก็เลยให้เลขมาครับ
อ๋อ
ศูนย์ห้าแปด
หางเดียว
หางเดียวครับ
โอ้
เขาบอกอันนี้เขาบอกเลขเลยครับ
คือคือไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยบอกเลขเลย
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
อืมศูนย์ห้าแปด
ครับ ตื่นเช้ามาผมก็เล่าให้พระอาจารย์ผมฟัง
อืม
ครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ครับ
พระอาจารย์ตีตีเลขเป็นอย่างอื่นไหม
ไม่รู้แก
ไม่ไม่ไม่รู้จะตียังไงเนาะ
เขาบอกอย่างนี้ครับ
เออ ศูนย์ห้าแปด
ครับ
นะครับ
มันก็ห้าศูนย์แปดศูนย์อะไรนี่แหละครับประมาณนั้นนะ
อ๋อห้าศูนย์แปดศูนย์
ใช่ครับ
โอ้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่เป็นตัวเลขนะครับหนองพ้นเนาะ นะครับ เอ่อ ศูนย์ห้าแปดนะครับถ้าตัดลิ้นนะครับท่านผู้ชมก็สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เอ่อศูนย์แปดแปดศูนย์ห้าแปดแปดห้าสำนั่นนะครับอืม จับวินเบิ้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอแนะนำนะครับว่า เอ่อสิให้ซื้อสามตัวนะครับเพราะว่ามันเข้ายากเนาะน้องพลเนาะ
ครับ
เอ่อมันเข้ายากเหลือเกินนะครับสำหรับ เลขสามตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่เราได้ฝันอะไรดีไหม
ก็หลังจากนั้นก็ ฝัน ฝันเห็นบ้านสำขาสองคืนอ่ะ ว่าไป <coughs> มี มีคนพาผมไปบ้านสามขา แล้วก็ไปคุยกับหลวงพี่หลวงพี่คนนั้นยังอยู่ ก็ไม่ได้คุยอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มาไปแค่ไปดูเฉยแล้วกลับมาวัดพอคืนที่ที่สองที่สามเออคืนที่สองผมฝันว่าบ้านสามขาต้นต้นโพใหญ่อ่ะเขาเส้นหัวหมูอะไรนะคนเต็มวัดเลยนะครับ
อืมในในความฝันนะ
ครับ ใช่ใช่ฝันแค่นั้นนะครับ
อืม อืม
ครับ
อืม เอ่อ เมื่อกี้คุยกับพระอาจารย์นี่เลขตัวนี้เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะ
ครับ
นะครับก็เลขของน้องพลก็หางเดียวเนาะ หางเดียวแข็งๆเลยตัวครับท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ห้าแปด นะครับก็ตัดเล่นบ้างนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ไม่อยากให้ เอ่อซื้อสามตัวเยอะนะครับแต่ว่าก็ติดไม้ติดมือไว้หน่อยนะครับเพราะว่าน้องพลแกก็ฝันแม่น ฝัน งวดนี้นะครับว่ามีงูนะครับงูพูดภาษาคนได้นะครับบอกให้ซื้อเลข ศูนย์ห้าแปดตามที่เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังนั่นแหละครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็ฝากไว้นะครับให้พิจารณาเบิ่งนะครับ ก็ถ้าจังไดแล้วนะครับก็ ใส่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับอืมไตร่ตรองอีกเทื่อหนึงนะครับก่อนที่สิเชื่อผมแล้วก็เชื่อ น้องพ้นเนาะนะครับเพราะว่าแอดกับน้องพ้นก็เป็นเพียงอ่าสื่อกลางนะครับ มานำเสนอ นะครับอืมตัวเลขแนวทางนะครับจังไรก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วนะครับถามมากก็ตามนะครับถ้าบอ ถามัดขัดก็ผ่านเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเพราะว่า เพื่อนนี่ฝันแม่นอีหลีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าอ่าแอดนี่ยังแปลบ่ทันใดได้จับจุดของเพื่อนบ่ทันใด นี่นะครับกระจักสิแปลจังไดอีกนะครับเลขตัวนี้เนาะนะครับ กะสิเอาได้ตัวเลขจังสี่นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมอาจสิเอาไปแปลอย่างอื่น
ได้ได้ครับแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนเนาะ
เนาะอ่า แล้วแต่เพื่อนเนาะ
ครับแต่
แต่ว่าถ้าจับปลานี่ ถ้าพูดตามพูดก็คือ ถ้าคนฝันแบบนี้เนี่ยคือ หมายความว่าเรา ถูกเลขมีโชคมีลาภแน่นอน
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออได้จับปลาปลาก็แปด จับก็เจ็ดมันว่าไปนู่นนะมือห้า
ครับ
อย่างนี้ก็ได้เนาะมันมันขึ้นอยู่
ครับผม
แต่ว่าไอ้ตรงนี้นี่ เราไม่ได้แปลตรงนั้น เพราะว่าน้องพลไปบอกว่างูคุยกับพระอาจารย์ใช่ไหมเออคุยกับผู้ชายร่างสูง
ใช่ใช่ใช่คนชุดขาว ใช่ใช่ชุดขาวครับ
เออมาบอกว่าซื้อเอาเลขตัวนี้
ใช่ครับ
ศูนย์ห้าแปดนี่
ใช่ครับ
ครับผมกะนี่ก็เป็นอ่าแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับให้ท่านผู้ชมได้ อาใส่ในงวดวันที่ สามสิบ นี่นะครับอืมจะได้กะ ถ่ายสุดท้ายนะครับแอดกสิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อ่าโชคดีโชคหมานกับตัวเลขแนวทางของน้องพ้นเนาะนะครับอืมซึ่ง เลขตัวนี้ก็งามอยู่นะครับ เป็นทะเบียนรถแอดอีกแล้วห้าแปด อืมสีมาบอ <laughs> นะครับไงก็ไว้พอกันไหมในคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องพลครับผมนะครับอืมผมก็สิอำลาพาจากไปเลยเนาะนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ